นิทานเรื่อง แม่สองดวงใจ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่ล้อมรอบด้วยป่าเขียวขจี และลำธารใสสะอาด มีเด็กหญิงน้อยชื่อ ดาว เธออาศัยอยู่กับแม่เลี้ยง ชื่อ แม่พร ซึ่งเป็นผู้หญิงใจดีที่รับเธอมาเลี้ยงตั้งแต่ยังเป็นทารก แม่พรไม่เคยมีลูกของตัวเอง แต่เธอรักดาวเหมือนเลือดเนื้อเชื้อไข เธอคอยดูแลดาวอย่างอบอุ่น สอนเธอให้รู้จักความดี และให้ความรักอย่างไม่มีเงื่อนไข แต่ในใจของดาวยังมีความสงสัยอยู่ตลอดเวลา เธอรู้มาตลอดว่าแม่พรไม่ใช่แม่ที่ให้กำเนิดเธอ แม่ที่แท้จริงของเธอจากไปเมื่อเธอยังเล็กมาก และเธอไม่เคยรู้เลยว่าแม่คนนั้นเป็นใคร หรือทำไมจึงทิ้งเธอไป ทุกครั้งที่ดาวถาม แม่พรก็เพียงแต่บอกว่า วันหนึ่งเธอจะเข้าใจเอง วันหนึ่ง ขณะที่ดาวกำลังเดินเล่นในป่าใกล้หมู่บ้าน เธอพบหญิงชราคนหนึ่งนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ หญิงชราสวมชุดสีขาว มีใบหน้าที่อ่อนโยน และแววตาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ หญิงชราพูดกับดาวด้วยเสียงนุ่มนวลว่า เด็กน้อย เธอคือดาวใช่ไหม ดาวตกใจเล็กน้อย แต่ก็พยักหน้า หญิงชราบอกว่า ฉันรู้จักแม่ที่ให้กำเนิดเธอ เธอคือลูกของหญิงคนหนึ่ง ชื่อแม่แสง เธอจากไปเพราะเหตุผลบางอย่าง แต่เธอรักเธอมาก ดาวรู้สึกสับสนและเจ็บปวดในใจ เธอไม่เข้าใจว่าทำไมแม่ที่แท้จริงของเธอถึงทิ้งเธอไป แต่หญิงชราก็ยื่นสิ่งหนึ่งให้เธอ นั่นคือผ้าผืนเล็กๆที่มีลายปักเป็นรูปดาว หญิงชราบอกว่า แม่แสงปักผ้านี้ไว้ให้เธอก่อนที่เธอจะจากไป เธออยากให้เธอรู้ว่าเธอรักเธอมาก แต่เธอไม่สามารถอยู่กับเธอได้ ดาวรับผ้าผืนนั้นมาและรู้สึกได้ถึงความรักที่ซ่อนอยู่ในลายปักนั้น แต่ในใจของเธอก็ยังเต็มไปด้วยคำถามมากมาย เธอถามหญิงชราว่า ทำไมแม่แสงถึงจากไป ทำไมเธอไม่รักฉันพอที่จะอยู่กับฉัน หญิงชราส่ายหัวเบาๆและพูดว่า บางครั้งความรักไม่ได้หมายถึงการอยู่ด้วยกันเสมอไป แม่แสงจากไปเพราะเธอคิดว่าเธอไม่สามารถเลี้ยงดูเธอได้ดีเท่ากับแม่พร เธออยากให้เธอมีชีวิตที่ดี และเธอเชื่อว่าแม่พรจะรักเหมือนลูกแท้ๆ ดาวกลับบ้านไปพร้อมกับผ้าผืนนั้น และคำถามมากมายในใจ เธอเล่าเรื่องทั้งหมดให้แม่พรฟัง แม่พรฟังด้วยความเข้าใจและกอดดาวไว้แน่น แม่พรบอกว่า ไม่ว่าแม่ที่ให้กำเนิดเธอจะเป็นใคร หรือเธอจากไปเพราะเหตุผลใด สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความรักที่เรามีให้กันในวันนี้ แม่รักเธอเหมือนลูกแท้ๆ และจะอยู่กับเธอตลอดไป ดาวรู้สึกได้ถึงความรักที่อบอุ่นจากแม่พร เธอเข้าใจแล้วว่าแม่ที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ให้กำเนิดเธอ แต่คือคนที่คอยอยู่ข้างๆ เธอในทุกๆวัน ให้ความรักและความดูแลอย่างไม่มีเงื่อนไข ตั้งแต่นั้นมา ดาวก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับแม่พร และเก็บผ้าผืนนั้นไว้เป็นเครื่องเตือนใจว่า แม้เธอจะมีแม่สองคน แต่หัวใจของเธอมีเพียงหนึ่งเดียว ที่รักแม่พรผู้เลี้ยงดูเธอมาอย่างดีเสมอ หลายปีผ่านไป ดาวเติบโตเป็นหญิงที่แข็งแกร่งและอ่อนโยน เธอไม่เคยลืมแม่แสง แต่เธอก็รู้ดีว่าแม่พรคือแม่ที่แท้จริงในใจของเธอ วันหนึ่ง ขณะที่ดาวกำลังนั่งปักผ้าอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ในป่า เธอเห็นหญิงชราคนเดิมเดินเข้ามาหาเธออีกครั้ง หญิงชรายิ้มและบอกว่า แม่แสงรู้ว่าเธอเติบโตมาเป็นคนดี และเธอรู้สึกขอบคุณแม่พรที่เลี้ยงดูอย่างดีที่สุด ดาวยิ้มและตอบว่า ขอบคุณที่บอกฉันเรื่องแม่แสง แต่ฉันรู้แล้วว่าแม่ที่แท้จริงของฉันคือแม่พร เธอคือคนที่สอนฉันให้รู้จักความรักและความเมตตา หญิงชราพยักหน้าและจากไปอย่างเงียบๆ ดาวรู้สึกได้ถึงความสงบในใจ และเธอก็กลับบ้านไปกอดแม่พรอย่างแน่น แม่พรถามว่าเกิดอะไรขึ้นลูก ดาวยิ้มและตอบว่า ไม่มีอะไรค่ะแม่ แค่อยากบอกแม่ว่าฉันรักแม่มาก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความรักและการดูแล คือสิ่งที่สร้างความเป็นแม่ ไม่ใช่เพียงสายเลือด การอุทิศตนและความรักที่ไม่มีเงื่อนไข คือสิ่งที่ทำให้คนคนหนึ่งเป็นแม่ที่แท้จริงในใจของลูกเสมอ และบางครั้งความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ก็คือการยอมปล่อยไป เพื่อให้คนที่เรารักได้มีชีวิตที่ดีกว่า